ในเรื่องของความพอดีนะคะที่เป็นตัวอย่างอ้าวตอบคำถาม นะเนี่ยท่าทางจะไม่พอดีแล้วอ้าปากกว้างเกินไปนะใช่ไหม อ่าอ้าวข้อแรกข้อแรก เอาเขียนนะคะต่อจากเมื่อกี้นี้เอาข้อหนึ่งตรงนี้นักเรียนต้องเขียนค่ะเขียนเอาเขียน เขียนนะไม่อนุญาตให้ค่ะเขียนเฉพาะคำตอบไม่อนุญาตเพราะเขียนไปก็ไร้ประโยชน์เพราะนั้นเขียนให้เต็มประโยค พระโสณโกฬิวิสะเกิดในวันนะ อะไรละวันนะมันเกี่ยวอะไรด้วยในสมัยก่อนมันอินเดียเขามีวันนะ มีชนชั้น วันนะอะไรคะ รู้จักวันนะไหม ชนชั้นน่ะ วรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะ แพทย์วรรณะจันทาน สูตร เกิดในวรรณะใด เดี๋ยวบอกครูว่าเอ๊ะครูขาอ่านมาไม่เห็นมีเลย เขียนเสร็จยัง อ่ะตอบยัง ตอบยัง เรื่องเก่าๆโบราณนะนะเวลาเรียนแล้วมันเป็นตัวอย่าง เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ ตอบวรรณะอะไรคะ วรรณะกษัตริย์ไหม วรรณะ เศรษฐีอ่ะเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่เป็นอะไร ฮะ น่าจะอยู่ในตระกูลในวรรณะอะไรคะในวรรณะแพทย์นะเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายเศรษฐีเศรษฐี อืม เขียนแบบนี้นะคะเขียนแบบนี้แพทย์ อ้าวต่อไป ต่อไปข้อที่สอง ลักษณะพิเศษของพระโสณโกฬิวิสะคืออะไร เขียนไปให้หมดเลย ลักษณะพิเศษของพระโสณโกฬิวิสะคืออะไร ตรงที่เราตอบนะเราก็ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ท่านมีลักษณะพิเศษอะไรคะ หืม ตรงนี้เราจะตอบว่าอะไรดีตอบว่า เพื่อนบอกว่าฝ่ามือและฝ่าเท้าอ่อนนุ่ม นะมีขนอ่อนขึ้นภายใน ตัวเป็นขนนั่นแหละ มีลักษณะพิเศษ มีไหมใครแถวนี้ตัวเป็นขนบ้างเป็นขนแล้วเป็นสีทองทอง <laughs> ถ้าภาษาไทยเอามาใช้เนี่ยตัวเป็นขนเนี่ยแสดงว่าขยันหรือขี้เกียจ ขี้เกียจนะ ไม่ได้ตากแดดตากลมขนมันก็ขึ้นเรียงกันเป็นแถวสวยงามไม่ได้ทำงานใช่ไหม อ่าส่วนคนที่ทำงานตากแดดตากลมขนมันทำไม โดนแดดโดนลมมันทำไมหมดเลย เออมันก็หลุดหายไปบ้างใช่เปล่า โบราณอันนี้โบราณบอกว่าขี้เกียจตัวขึ้นขน เออหรือขี้เกียจสันหลังยาวแต่อันนี้มันเป็นลักษณะพิเศษของท่านก็ท่านเกิดในตระกูลเศรษฐีถูกไหม ฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มนะลักษณะเป็นผู้ที่มีบุญนะไม่ต้องทำงานหนัก แต่ว่าเวลาไปบวชแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็เลยปฏิบัติอย่างหนักเลย นะก็ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ต้องตอบว่ามีขน อ่อนหรือที่ฝ่ามือฝ่าเท้าหรือมี มีฝ่ามือฝ่าเท้าที่อ่อนนุ่มและขนขึ้น มีขนอ่อนขึ้นภายใน นะอันนี้ลักษณะพิเศษของท่าน ถ้าเกิด ประมาณประมาณหน้าตาดีผิวพรรณงดงาม นะในสมัยปัจจุบันนะ ประมาณนั้นเลย เอาต่อไปข้อที่สาม ตรงนี้ตอบได้ใช่ไหมคะ ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเราเพื่อนปลายทางหนึ่งนาที ทันไหม ทันเอาต่อไปข้อที่สาม พระโสณโกฬิวิสะหรือโสณะเนี่ยขออุปสมบทเพราะอะไร วันนั้นไปไหนที่บวชเนี่ยไปไหนคะ ขอบวชเป็นพระเนี่ยไปไหนเข้าเมือง นะเข้าเมืองไปทำไมพระเจ้าพิมพิสารต้องการดูตัวใครนะที่มีผิวพรรณ มีขนอ่อนนุ่มมีฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรงดงามอย่างนี้ก็ขอดูตัวผลปรากฏว่าก็ไปเจอกับใคร ไปเจอใครคะมีโอกาสได้พบได้เจอได้เฝ้ากับพระพุทธเจ้า ขอบวช เพราะ วิรัตตอบว่าอะไรนะ ชื่ออะไรวีรัตหรือวิรัต วิรัต วิรัตตอบว่า มีความเลื่อมใสศรัทธา เลื่อมใสศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาก็คือเชื่อ เชื่อแบบงมงายหรือเปล่าไม่คำว่าศรัทธานี้เชื่อแบบมีมีเหตุผล นะเลื่อมใสศรัทธา ตอบว่าเพราะได้ฟังธรรมะแล้วเลื่อมใสศรัทธา เดี๋ยวข้อที่สี่จะให้ใครตอบดีนะ ให้คนขโมยแหวนตอบไหม ให้คนรับใช้ขโมยแหวนตอบไหม เอาต่อไปต่อไป ต่อไปข้อที่สี่ สายพิณที่ขึงตึงเกินไปเปรียบเทียบได้กับ ได้กับอะไร ความอะไรมากเกินไป ความเออ อัครวุฒิบอกว่า ความเพียรที่มากจนเกินไป อัครวุฒิตอบว่าอะไรนะคะเมื่อกี้นี้ ความเพียรมากเกินไป นะ อ้าวต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกัน เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราอ่านเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายมาก พระพุทธเจ้ายกย่องทรงยกย่องว่าพระโสณโกฬิวิสะเป็นเอตทัคคะในด้านใด ความเป็นเลิศในเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ ความเพียรพยายามความเพียรนั่นเองอ้าวเขียนลงไป ตกลงห้าข้อนี้ง่ายไหม นักเรียนทราบไหมทำไมมันง่ายทำไมตอบได้ เพราะว่าอ่าน นะเวลาครูถามพอเวลาอ่านเนี่ยรู้ไหม รู้ตอบได้นะคิดตามได้เพราะนั้นได้ประโยชน์หรือยังในเรื่องของการอ่าน ได้ไม่ได้ ได้นักเรียนต้องอ่านมานะมานั่งตาปริบๆฟังคุณครูเนี่ยได้น้อยมากนะแต่เด็กๆอ่านแล้วเนี่ยสามารถตอบคำถามได้เลยคุณครูถามอะไรก็เราก็จะพูดกันรู้เรื่องแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นวันนี้สบายหรือเปล่าห้าข้อสบายไหม สบายเออดูเหมือนเรียนง่ายๆยังไงก็ไม่รู้ นะ หมดชั่วโมงจบพอดี เพราะนั้นคราวหน้าต้องอ่านไหมคะ อ่านมาหนังสือเล่มบางนิดเดียวนะคะเล่มบางนิดเดียวไม่ต้องกังวลมากนะอ่านมาเลยเราจะได้พูดกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางถ้านักเรียนมีหนังสือหรือว่ามีแบบเรียนที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือไม่ว่าวิชาใดก็ตามนักเรียนก็น่าจะหาความรู้มาก่อนอ่านมาก่อนล่วงหน้านะคะเป็นผู้อ่านที่ที่ดีแล้วก็จะทำให้เด็กๆเข้าใจอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี